ครับวันนี้นะครับทางร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมนะครับ ได้ประกอบฮอน 4x4 นะครับ เป็นของ K Power นะครับ ส่วน unit เป็นของอบอ้อมนะครับ บริษัทอบอ้อม เราได้ใส่ matching นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ในการติดตั้งของพวกเรา ก็วันนี้เราใช้เป็น matching line โวลต์นะครับ สายสีแดงนะครับจะเป็นลายโอห์มนะครับอันนี้ เพราะว่า matching จะทำการแปลงจากลายโวลต์มาเป็นลายโอห์มนะครับ ก็คือ100 โวลต์มาเป็น8โอห์มนะครับ
ทำการบัดกรีสายนะครับ บัดกรีไปเรื่อยๆ ที่แดงแดงแดงใส่นะ
แดงคือไอ้แป้งครับ ดำคือศูนย์
ครับ สาย ลบใส่ศูนย์นะครับ ครับส่วนสายสีแดงใส่ที่8โอห์มนะครับ ครับนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
การต่อสำหรับ1ตัวนะครับ ส่วนเหลืออีก3ตัวเราก็จะทำเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องลำโพงฮอนที่ใช้วันนี้เป็น อบอ้อมนะครับ รุ่น S737 นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่60 วัตต์ต่อ1ดอกนะครับ ก็16 โอห์มนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น4ปากนะครับ ที่ส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเวลาทำเสร็จเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับมาครับหลังจากทางเราประกอบเสร็จแล้วครับ ก็จะมาพามาชมในเรื่องของ power amp กันต่อนะครับ เป็นแอมป์ NPE รุ่น LTA 1500 E3 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,500 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ line out นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ Line out นะครับจะจ่ายไฟตั้งแต่100ถึง200 โวลต์นะครับ ให้กำลังอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นลายต่อลำโพงแบบ
มืดนะ
4 โอห์มและ 8 โอห์มนะครับ ในคร่าวๆครับ เดี๋ยวให้น้อง สาธิตวิธีการต่อคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าต่อยังไงครับ
วิธีการต่อนะครับ ตัวที่เป็นสีแดงๆครับตัวบวกเข้าที่ ตัวบวกของ100 โวลต์นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป ครับ ส่วนขั้วลบครับก็เข้าที่ลบ ครับก็หมุนให้แน่นนิดนึง เนี่ยมาดูด้านนี้นะครับ กับด้านนี้ก็ต่อเหมือนกันนะครับ ส่วนสีดำก็เป็นลบนะครับสีแดงเป็นบวกต่อเหมือนกันครับ ครับทำการเสร็จสิ้นนะครับ
ในการสาธิตนะครับ เราใช้ฮอนแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ ลูกค้าสั่งก็คือ4ตัวนะครับของลูกค้าที่สั่งไว้สาเหตุที่เราต่อเป็นลายโวลต์ไปนะครับ ก็คือในตัวฮอนเรามี matching ในตัว ลายโวลต์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้ต่อเป็น ลายโวลต์ในตัวเจ้าเครื่องขยายเสียงตัวนี้นะครับ อันดับแรกอันดับต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเสียงกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเลยนะ ตรงนี้จะมี MP3 ให้ด้วยนะครับ ลาย MP3 นะครับ USB อยู่ตรงนี้ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ
ดังแล้วเนาะ
ตัวนี้จะเป็น EQ นะครับ ใน3 band นะครับ จะมี High Mid และก็ Low นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไอ horn line นะครับ ก็คือถ้าเรากดเข้าไปนะครับ มันจะมีแค่เสียงกลางนะครับ ในการไปหา horn นะครับทำให้ horn ไม่ขาดได้ ส่วนเรื่องการใช้ไมค์นะครับ เราจะสาธิตการใช้ไมค์ด้วยนะครับ ก็ใช้เป็น channel ที่1นะครับ ในการเสียบไมค์นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์แบบว่าเวลาเราพูดนะครับ เพลงจะตัดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบยังไม่กดก่อน ทดสอบทดสอบเนี่ยเพลงจะยังไม่ตัดนะครับ ถ้าเราไม่กดสวิตช์นะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ตัวนี้เข้าไปเพลงจะตัดให้อัตโนมัตินะครับ ทดสอบทดสอบนะครับ เพลงจะตัดอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราพูดเสร็จนะครับ เพลงก็จะดังปกตินะครับ ถือว่าให้กำลังมาที่ 1,500 วัตต์ถือว่าสูงมากนะครับสำหรับ power amp ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับในเรื่องของเสียงตามสายหรือว่าเป็น power amp ชุดลำโพงนะครับ ก็เข้ามาได้ที่ร้าน เอที เครื่องเสียงนครพนมนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ